ความสวยงามการจัดวางองค์ประกอบความ
เออคอนเซปต์
เออคอนเซปต์ยังไม่
สวยของแสงสีของ
พี่เล่น
ได้ฟัง
ครับ
พี่
แสงสีพี่แต่งอะไรไป
อ่า
เออ
บ้าง
ก็คันนี้เนี่ยจะเน้นไฟเป็นแบบสีส้มๆสี soft ๆจะไม่
เออ
วอร์มวอร์ม
คือจะเป็น warm มากกว่าจะไม่ให้เป็นแบบ
อ่า
สารพัดสีเพราะ
ค่ะ
เออ
ว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยเรามองว่าลูกค้าเราถ้าเห็นรถคันนี้เป็นไฟสารพัดสีแวบๆแวบๆเนี่ย เขาจะไปโฟกัสที่ไฟ
อ๋อ
อ่าฮะเราก็เลยให้เป็นเป็นไฟสีเดียว
เออ
แล้วก็ไม่ใส่เยอะมากมายตัดเป็นเส้นมากกว่า
ดูคลาสสิกไหมดูแบบว่า
เพื่อใช่เพื่อเพื่อที่ลูกค้า
คุม
ก็
เนี่ย
โทน
จะเน้นของ
จะได้มาเห็นงาน sound เรามามามาเน้นที่
อืม
มาโฟกัสที่สินค้ามา
งาน sound
อื
ใช่
โฟกัสที่ตู้ที่เราอยากโชว์
ม
ใช่ใช่เป็น
จริง
แต่ว่าการติดตั้งก็สวยน
อย่างนั้น
ๆสวยยิ่งใหญ่ฉันเห็นในเฟซฉันรีบแบบว่าฉันจะถ่ายคันนี้อย่างนี้เลยอ่ะเออเพราะว่าดุจริงคันนี้รู้มาแล้วคุณผู้ชมค่ะว่าระบบคันนี้เป็นยังไงงาน
ะสวยเลย โอ้ อืม
ค่ะ
เป็นยังไง
ครับ
ค่ะ
เสียงจะฟังเพราะที่ระดับไหนอะไรยังไงคุณผู้ชมหนูเชื่อว่าหลายคนเห็นถ้ารักเครื่องเสียงอาจจะนั่งไม่ติดก็ได้
อืม
ถูก
อาจจะอยากขับรถออกจากบ้านแล้วไปทำเลยก็ได
ใช้
ถูก
่
เออเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ค่ะอยากให้พี่ฝากถึงคนดูที่อยู่ทางบ้านหน่อย
ใช่เผื่อ
ถ้าอยากจะติดตามร้านพี่จะต้องไปดูที่ไหนยังไงกันบ้าง
อืม
อ่าเฟซบุ๊กไอจีทุกอย่างค่ะ
ครับอ่าทางร้านเนี่ยอยู่ทางอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาก็คือโคราชนะครับ
โคราชค่ะ
ค่ะ
อุ้ยบ้านเดียวกับหนูเลย
ตั้งอยู่ อ้าวเหรอ
คุณภาษาบ้านสิคุณภาษาบ้าน
จริง แต่พูดไม่เป็น <laughs> หนูเกิดกรุงเทพ
มันเป็นคนลืมบ้านเกิดค่ะมันเป็นคนลืมกำพืชตัวเองมันลืมคน
ไม่ได้ลืมหนูพูดไม่เป็น
ครับอยู่ที่โลตัสหัวทะเลนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
งานกันตรงไหนได้ไหม
ก็คือเข้า
เฟซ
อ่ามี
เข้าที่ Facebook
บุ๊ก
Facebook ไหมคะ
ได้เลย
ค่ะ
อืม search คำ
อืม
Facebook
ว่า
ครับ
ชื่อ
อ่าแม็กวายแม็กวายโคราชหัวทะเล
แม็กวายโคราชหัวทะเล
เดี๋ยวเขียนให้ตรงนี้นะคะ
แม็กวายโคราชหัวทะเลเนี่ยก็จะเจอเลยแล้วก็จะเห็นหมดทั้งเรื่องของฟิล์มกรองแสงหรือว่าเรื่องของเครื่องเสียงติดรถยนต์ในสไตล์แบบต่างๆที่เราก็มีงานโชว์ที่ที่ร้านด้วยแล้วก็
อ๋อ
ค่ะ
มีมีรูปของผลงานติดตั้งเข้าไปแล้วด้วยครับผม
ว้า
มีหลายๆอย่าง
วันนี้ต้องขอบคุณพี่เอจากร้าน เอ บี Auto Car มากๆค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ับขอบคุณค
ะ
ะ
ะเดี๋ยววันหนูกลับโคราชหนูจะไปหาพี่นะพี่
รับ
เออ
ทำไมไปทำไม
อ่าโอเค
โอเคไหมให้พี่เขา
โอเคครับ
ไปดูเดโมคา
ไปเลี้ยงข้าวหน่อยแต่แถวหัวทะเลมีอาหารกินเยอะ
เออพี่เขาอยู่ข้างโลตัสพอดี
ตลกแด ก
แต่ว่าตอนนี้คุณผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่าต้องไปดูช่วงนี้ก่อนค่ะ ช่วง X Girl ค่ะ จากนิตยสาร Sound Mobile
พี่เอไปดูด้วยกันค่ะเด็ดมาก เอ็กโก
ตลกแดกอาจจะไปกินข้าวฟรีอ่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพันธ์ค่ะ ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า น้ำหนัก สี่สิบสี่ สัดส่วน สามสิบสี่ ยี่สิบสี่ สามสิบสี่ ค่ะ วันนี้พันมาถ่ายนิตยสารซาโมบิลคอลัมน์เอ็กเกอร์ฉบับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ค่ะ ถ้าพันเปรียบตัวเองเป็นส่วนไหนของรถยนต์เหรอคะ ก็อยากเป็นโช้คค่ะ เพราะว่ามันเด้ง เด้งได้ใจอ่ะ ดึงดึงดึงอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห เอ็กโก
นี่นี่นี่อย่าเพิ่งโอ้โหนะจ๊ะ เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นแค่แบบ
ทำไม น้ำจิ้ม
intro yes
อ๋อ
ถ้าอยากจะดูแบบว่าเยอะกว่านี้แน่น ๆ ที่ฉบับแบบ on air TV ไม่ได้กรุณาไป subscribe ใน YouTube
อ๋อ
จะบอกว่า
Xsursound Channel
ใน YouTube เด็ดกว่าใน TV
ก็ยังไม่เด็ด
เรามีสองไอ้นี่เรามีสอง
เวอร์ชัน
อ้าว
เวอร์ชันเออ
หนังสือ
แต่เด็ดกว่าใน YouTube คือในหนังสือจ้ะ
ถ
โอ้โ
กรุณา
ูก
ห
ไปซื้อซาวโมบิลดู คือพอมันเป็นภาพนิ่งอ่ะ มันเห็น
ใช่ไหม
อืมมันต้องไป
มันก็จะโชว์ได้
มันเอาเข้าห้องน้ำได้
ซื้อ
มากกว่า
มันเอาเข้าห้องน้ำได้
เขาเป็นหนังสือเครื่องเสียง
ซูมได้
อ๋อเหรอ เขาไปนั่งระหว่างแบบ
เออ ไม่มันเห็นชัดกว่า
อ่า
เอ อ เรามาขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเรากันดีกว่า ขอบคุณค่ะ เครื่องเสียงติดรถยนต์เอาพายเขาออกหน้าจอรุ่นใหม่ล่าสุดกับ ไอ หนึ่งศูนย์เก้า อี ดี
ขอบคุณนะคะ เครื่องเสียงติดรถยนต์ Pioneer
แล้วขอขอบคุณนะคะ เครื่องเสียงติดรถยนต์ Kenwood The All in One ค่ะ
และขอขอบคุณร้านติดเครื่องเสียงรถยนต์ Rocket Sound สร้างความสุขทุกเส้นทาง
แล้วขอขอบคุณนะคะ ร้านติดเครื่องเสียงรถยนต์ Power Sound วี เก้า ชลบุรีค่ะ เราไม่ขายอาชีพด้วยความมักง่าย
ใช่แล้วค่ะ
สปอนเซอร์ยังเข้ามาได้เรื่อยๆนะคะส่วน
เยอะได้เรื่อย
ทาง Facebook ก็อย่าลืมเข้ามาพูดคุยกับพวกเราได้นะคะ
อืม
search คำว่า Xsursound เช่นกันนะคะ
ใช่ค่ะ รวมถึงนะคะ ดูพวกเราย้อนหลังได้นะคะ อย่างที่บอกค่ะมันแซ่บอู้หูถึงใจมากกว่าในรายการนะคะ เอ้ย ในช่วงที่ on สด on
ๆ เออ
เอา TV เออ
แบบนี้ on tape เออเข้าไปดูได้ค่ะใน
เออ
YouTube นะคะ search X Sound เหมือนกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกับพวกเราเป็นประจำ
ทุกวัน
ทุกวันอาทิตย์
ห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนค่ะ ทาง Speed Channel True Vision หกเก้าหนึ่ง นะคะ แล้วก็ rerun จันทร์กับศุกร์นะคะ เที่ยงคืนถึงตีหนึ่งจ้
ที่หนึ่ง
ใช่
า
ใช่แล้วค่ะ
แล้วค่ะแต่ว่าสัปดาห์นี้นะคะ ทุกคนอยากให้ทุกคนแคปหน้าจอไว้เลย เพราะว่านานๆทีจะมีหนในการที่พิธีกรมาครบ สามคน
สามหนอเฮ้ยเทปที่แล้วก็สามหนอ
เทปที่แล้วมีหน่อเดียวโดนตีเลย ฉันทำรายการอยู่คนเดียวนี่ยังไม่ได้ด่าเลย หนูขออนุญาตให้คุณผู้ชมไปนอนนะคะ
อ้าว
เพราะว่าถัดจากนี้หนูจะทำการด่าพิธีกรทั้งสองคนที่ทำให้หนูทำรายการคนเดียวสำหรับคืนนี้
จริงปะเนี่ย ทำไมอ่ะ
อ๋อเหรอ
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ ใช่ค่ะ ฉันทำรายการคนเดียวเพราะพวกมึงไม่มาค่ะแล้วกี่เทปแล้วนี่พวกมึงไม่ยอมมากันมันคืออะไร
วันไหน อ่ะ ไม่เห็นรู้เรื่องเลยอะไร
ฮะ
มีงานนะให้มีงานบ้างไม่มีงานเลย
วะ
อยู่ดีๆ
อ๋อเรา
เออ
ก็มีงาน
ไม่ค่อยได้ส่งให้น้องแน่เลยอะ
เออคุย